สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Death The Chariot หกดาบค่ะ เก้าไม้ The Hanged Man ด้วยพลังงานแล้วเนาะชาวเมถุนเนาะกำลังมีปัญหากับคนรักอยู่เลยว่าในหลายๆคนนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะ จุดเดิมๆเนาะทัศนคติมุมมองต่างๆที่มันไม่แบบไม่ตรงกันเนาะ มันก็ยังทำคงให้คงเป็นปัญหาให้คงเป็นประเด็นอยู่อะค่ะ อืมและในหลายๆคู่นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเอ่อประชดประชันกันบอกเลิกบอก move on กันไปเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมีการกลับมาปรับความสัมพันธ์กันใหม่ มีการกลับมาเคลียร์ใจกันใหม่ค่ะ และในหลายๆคู่บอกเลยว่ามีเรื่องของการเดินทางเข้ามาในช่วงนี้ อาจจะอยู่ห่างจากคนรักเนาะ หรือคนรักอยู่ไกลค่ะ บางทีบางครั้งงานยุ่งงานเยอะงานเข้าจนไม่มีเวลาให้กันนะ ตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกหวาดระแวงรู้สึกที่จะต้องเก็บมาคิดเยอะคิดมากเนาะ มันเหมือนกับว่าขาดการดูแล take care กันนะคะ อืม มันก็อาจจะมีความนอยๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เนาะ Nine of Cups สี่ถ้วย อย่างที่มิกาบอกเนอะว่าตอนนี้ชาวเมถุนในหลายๆคนอาจจะยังแบบมีปัญหามีประเด็นแล้วก็เหมือน อ่าเขาเรียกอะไร ยิ้มรับมาค่ะ แต่ว่าในใจเราก็ยังรู้สึกโกรธๆรู้สึกแบบ เอ่อ ไม่ ไม่สบายใจอยู่เนาะ The Sun ค่ะ สิบดาบและ เอ่อ The Hierophant นะคะ แต่ยังไงก็ตามเนาะ ไม่ว่ามันแบบจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนอะ แต่คุณพยายามที่จะเก็บ พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะ เอ่อ ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้อะ เหมือนกับว่า เอ่อ พยายามปรับตัวเข้าหาคนรักอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ บางทีบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกถอดใจอะค่ะ แต่ก็ไปต่อ เพราะยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาก็ยังเป็นความหวังของคุณ เขาก็ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอยู่ อืม ด้วยพลังงานชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ take care คนรักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่ เอ่อ ตามใจแฟน ตามใจคนรักเนาะ ในตรงนี้บางทีบางครั้ง บางครั้งเก็บมาเครียด เก็บมา เอ่อ คิดเอง เอ่อ ไม่สบายใจเองอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ The Emperor ค่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะมีอีโก้เนาะ อาจจะเอาแต่ใจสักหน่อยนึงอะค่ะ แต่เป็นคนที่เป็นคู่คิดของคุณได้นะ คนคนนี้เขามีพลังงานของ เอ่อ คนที่ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตเป็นอย่างดีอะค่ะ แปดดาบ สี่ไม้ เขามองไปถึงเรื่องความมั่นคงในความสัมพันธ์นะ Queen of Pentacles ถ้าถามว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ไหม ยังมีใจให้คุณอยู่ค่ะ ตัดไม่ขาดสองเหรียญเนาะ มันเหมือนกับปัญหาบางครั้งบางทีมันเหมือนดูหนักหนา มันเหมือนในบางครั้งเขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่ควรนะคะ แต่จริงๆแล้วในใจเขาเขาก็ยังไงคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่นะ Eight of Pentacles ค่ะ สามดาบ เก้าไม้ Page of Cup และ The Moon ค่ะ พลังงานในตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเปิดโอกาสหรือว่าขอโอกาสเคลียร์ใจพูดคุยกันอีกครั้งนึงปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนึงค่ะ ในตรงนี้ค่ะในหลายๆคู่อาจจะเจอกับบรรยากาศของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามีปัญหาเรื่องความหึงหวงกันไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันในหลายๆเรื่องนี่ก็เป็นไปได้อะค่ะเพราะด้วยพลังงานแล้วสามดาบมันเป็นไปได้ทั้งเอ่อเรื่องของมือที่สามหรือว่าเรื่องของปัญหาเรื่องทัศนคติที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันหรือคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะขัดแย้งกันนี่ก็เป็นได้ไปได้เช่นกันเหมือนกันเนาะเพราะเดอะมูนขึ้นมาด้วยอะค่ะความไม่สบายใจอะไรเขาก็เหมือนในเอ่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่มันเป็นอยู่อะเขาก็เครียดเหมือนกันเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันเนาะด้วยพลังงานแล้วมันเหมือนเป็นปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะค่ะที่คุณกับเขาพยายามปรับกันแล้วแหละแต่มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองต่างคนต่างแบบยึดมั่นถือมั่นอะค่ะของตัวเองเนาะมันก็เลยแบบปรับกันไม่ได้สักทีอะค่ะแต่ถามว่าเขาตัดคุณได้ไหมเขาก็ตัดคุณไม่ได้เขาก็ยังรักคุณอยู่แล้วก็พร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะเริ่มเริ่มต้นใหม่แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อเคลียร์ปัญหาตรงนี้พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเช่นกันนะเอ่อก็มองเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาก็คิดทบทวนแล้วก็อยากที่จะ เอ่อทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นแล้วก็เอ่อถ้าในหลายๆคู่โกรธกันอยู่จะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่า เขายังรักคุณอยู่ไหมเขารักเขามีใจให้คุณไหมเอ่ย Eight of Wands ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ Justice อืมชัดเจนค่ะเขารักคุณเนาะยังไงแล้วเขาก็มั่นคงกับความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ The World Page of Wands ยิ่งนานวันมันเป็นความผูกพันค่ะระหว่างคุณกับเขาเนาะมันเกินจากความรักไปแล้วมันเป็นความผูกพันค่ะมันเป็นความมั่นคงเนาะยังไงเขาตัดสินใจแล้ว ที่จะมีคุณที่จะไปต่อกับคุณนะคะ The Empress ยังไงคุณก็ยังเป็นแบบ ตรงสเปคตรงไทยเขาอยู่แปดไม้ สามเหรียญนะคะ อืมมองไปถึงการคบกันแบบยาวๆมองไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกันเนาะ Judgment และ The Emperor อืมพลังงานของเขายังอยู่ค่ะก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะเขารักเขามีใจให้กับคุณค่ะเพียงแต่ในบางอย่างมันอาจจะดูแบบ อ่านใจเขาไม่ออกใดเดาใจเขาไม่ออกอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะไม่ชอบให้ใครจุกจิกกวนใจไม่ชอบให้ใครออกคำสั่งเนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะเป็นคนที่มีอีโก้ ก็เหมือนกับว่าในตรงนี้ค่ะบางทีบางครั้งเขาไม่พูดมันออกมาแต่ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณมันมั่นคงค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Judgment ค่ะ สองถ้วย ห้าเหรียญนะคะ King of Wands Page of Swords Page of Wands ค่ะ เก้าดาบ King of Cups The Empress และสิบถ้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นเนาะมันค่อยๆลงตัวขึ้นยังไงแล้วความความรักความเข้าใจยังอยู่อะค่ะ แต่มันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนื่องด้วยจากเรื่องงานหรือว่าเรื่องของเอ่อ การอยู่ห่างกันในตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานขึ้นมาอาจจะทำงานคนละที่คนละทางเนาะ อืมแต่ว่าความมั่นคงยังอยู่ แล้วก็ปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ที่ยังมีอยู่ก็คือเรื่องของ เอ่อกระทบกระทั่งกัน เป็นเรื่องของการขัดอกขัดใจกันการเอาแต่ใจกันนะคะในตรงนี้มันก็ยังมีขึ้นมาอยู่เนาะแต่พลังงานโดยรวมแล้วถือว่าเป็นพลังงานบวกค่ะ มันเป็นความมั่นคง มันเป็นอะไรที่ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งนานวันยิ่ง มันเหมือนกับยิ่งสมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานบวกอะค่ะ จากเดิมที่อาจจะเหมือนกับยังไม่ค่อยมีแนวทางเท่าไหร่นะคะ ในตรงนี้คู่ของคุณจะมีการเริ่มคุยเริ่มมองเอ่อถึงเรื่องอนาคตร่วมกันแล้ว ในหลาย ๆ คู่อาจจะมีแพลนเรื่องการแต่งงานด้วยกันเนาะ ด้วยแนวโน้มแล้วค่ะ คุณกับเขาก็เหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของการสร้างครอบครัวเนาะมันเป็นพลังงานของความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ยังไงเรามิกะก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักสมหวังนะคะ อ่าก็ขออวยพรให้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ สองห้าหกเจ็ด ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ส่งท้ายปีเก่าเนาะก็ขอให้ โชคดีสมหวังร่ำรวยนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ